เครื่องพ่นละอองฝอยสะพายหลัง ULV SUPER ROTARY สำหรับกำจัดยุงและแมลงในงานราชการไทย อบต อบจ เทศบาล รพ.สท.อนามัยกรมควบคุมโรคครับ เครื่องพ่นละอองฝอย SUPER ROTARY เป็นเครื่องพ่นละอองฝอยระบบโรตารี่คอมเพรสเซอร์ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัด เครื่องพ่นละอองฝอย SUPER ROTARY ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ค่าละอองไมครอนต่ำกว่า 30 ไมครอน สามารถกำจัดยุงและแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึง พ่นฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัส ตามท้องถิ่นตามชุมชนต่างๆ ควบคุมไข้เลือดออก โรคระบาด เครื่องพ่นละอองฝอย SUPER ROTARY นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัด ท่านลูกค้าสามารถโทรสอบถามข้อมูลและสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 024397289 Line @enrichfogger หรือว่าสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ enrichfogger.com เรามีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้ข้อมูลและสามารถ แนะนำสินค้ารวมถึงสามารถสาธิตสินค้าให้กับทางลูกค้าได้ดูได้ครับ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดครับ โทร 024397289 Line @enrichfogger.com ขอบคุณครับ